เมื่อกี้นี้อาจจะมีแสงนะครับ แสงอาจจะแบบทำให้มองไม่เห็นนะครับ ช่อดอกนะครับของมะขามเทศสีชมพูนะครับ เจก็เลยเอามาให้ดูเนี่ยครับผม บางคนก็เสียดายโอ้โหจะได้กินแล้วอะไรเงี้ยจะได้กินมะขามเทศแล้วสีชมพูนะครับ แต่ว่า ผลระยะยาวนะครับ ก็คือลำต้นเขาจะโตช้านะครับ ลำต้นจะโตช้าเพราะว่า รากเนี่ยต้องนำครับดูดเลี้ยงสารอาหารเนี่ยไปเลี้ยงช่อดอกนะก็ผลนะครับทำให้ โตช้าเราควรที่จะตัดทิ้งเลยครับ อย่าไปเสียดายครับนี่ครับ ตัดออกหมดเลยเจ๊นะครับ ก็จะให้มีใบนะครับ ที่จะ เลี้ยงลำต้นนะครับ เพื่อให้ต้นโตนะครับ โตเร็วนะครับ ไม่ต้องไปเสียดายเนาะครับผมนี่เจ๊ตัดออกหมดเลยนะครับ3 สัปดาห์นะครับ ผมสวยงามมากเลยต้นใหญ่มาก สวัสดีครับ ตอนนี้ทุกท่านกำลังอยู่กับผมนะครับใจ Channel นะครับ วันนี้เดี๋ยวไปดูนะครับ ข้างหลังใจเอนี่แหละครับ มะขามเทศนะครับได้3 สัปดาห์แล้วนะครับ หลังจากที่เอากิ่งตอนนะครับ มาปลูกใน ถุงนะครับมาเพื่อที่จะให้เขาออกรากนะครับ แล้วก็ออกใบนะครับ ออกยอด ครับ เมื่อรากแข็งแรงดีแล้ว เราก็จะเอาไปลงดินนะครับ มาดูว่า3 สัปดาห์เนี่ย มะขามเทศพันธุ์สีชมพูเนี่ยงามไปถึงไหนนะครับ ผมไปดูกันเลยครับ ครับนี่3 สัปดาห์แล้ว ใบออกเยอะนะครับ แล้วก็เขียวงามดีมากเลยนะครับ แล้วรากก็ออก เยอะด้วยนะครับ เดี๋ยวไปดูรากของมะขามเทศนะครับ สีชมพู ถ้าเป็นถุงดำจะมองไม่เห็นนะครับ นี่เป็นถุงที่ใส่ดินปลูกมานะครับ ก็จะมองไม่ค่อยเห็น แต่จะมีถุงที่ไม่ใช่ดินปลูกครับ มาดูนี่นะครับ ขาวเยอะเลยนะครับ3 สัปดาห์นะครับ ออกรากดีมากเลยครับ แล้วก็ออกใบครับ ออกยอด ดีมาก นอกจากออกยอดแล้วเขายังมีช่อดอกด้วยนะครับ นี่คือช่อดอกครับ เราไม่ควรเอาไว้อย่างยิ่งเลยนะครับ เพราะว่ารากเขายังไม่ค่อยแข็งแรงนะครับ เราควรที่จะให้รากเนี่ย ดูดนะครับ สารอาหารนะครับ ดูดสารอาหารนะครับ ขึ้นมาเลี้ยงลำต้นและใบเท่านั้นนะครับ เราควรที่จะขลิบนะครับ นะครับ ดอกที่จะออกนะครับ ออกผลออกหมาก ไม่งั้น รากจะทำงานนะครับ ดูดสารอาหารมาเลี้ยงนะครับ ช่อดอกนะครับ ออกผล ต้นจะโตช้า เราควรที่จะขลิบทิ้งนะครับเพื่อนๆเนี่ยครับ เราควรที่จะขลิบทิ้งนะครับ อุปกรณ์ง่ายๆเลยนะครับ ก็นี่แหละครับกรรไกรนี่แหละครับผม เราก็ไม่ต้องไปเสียดายนะครับโอ้ติดหมากติดผลแล้วนะครับ เรามอง ระยะไกลดีกว่านะครับ เพื่อที่จะให้ รากนะครับ ดูดสารอาหารนะครับ ไปเลี้ยงลำต้นแล้วก็ใบนะเพื่อที่จะให้ต้นเจริญเติบโตได้ดีนะครับ อย่าไปเสียดายนะครับผม ครับเจ๊ก็จะเริ่มตัดทิ้งเลยนะครับ ไม่เสียดายครับ นี่ครับ อย่าไปเสียดาย ครับ ตาดอก ตัดทิ้งเลยครับ นี่ครับ เราไม่ต้องไปเสียดายนะครับ ทิ้งเลยนะครับเพื่อน เมื่อกี้นี้อาจจะมีแสงนะครับ แสงอาจจะแบบทำให้มองไม่เห็นนะครับ ช่อดอกนะครับ ของมะขามเทศสีชมพูนะครับ เจก็เลยเอามาให้ดูเนี่ยครับผม บางคนก็เสียดายโอ้โหจะได้กินแล้วอะไรเงี้ยจะได้กินมะขามเทศแล้วสีชมพูนะครับ แต่ว่า ผลระยะยาวนะครับ ก็คือลำต้นเขาจะโตช้านะครับ ลำต้นจะโตช้าเพราะว่า รากเนี่ยต้องนำครับดูดเลี้ยงสารอาหารเนี่ยไปเลี้ยงช่อดอกนะก็ผลนะครับทำให้ โตช้า เราควรที่จะตัดทิ้งเลยครับ อย่าไปเสียดายครับนี่ครับ ตัดออกหมดเลยเจ๊นะครับ ก็จะให้มีใบนะครับ ที่จะ เลี้ยงลำต้นนะครับ เพื่อให้ต้นโตนะครับ โตเร็วนะครับ ไม่ต้องไปเสียดายเนาะครับผมนี่เจ๊ตัดออกหมดเลยนะครับ3 สัปดาห์นะครับ ผมสวยงามมากเลยต้นใหญ่มาก สวยงามมากครับ3 สัปดาห์ เดี๋ยวรากออกเยอะนะครับ เต็มถุงแล้วเจ๊เอ๋ก็จะเอาลงดินแล้วนะครับ ต้องขุดหลุมให้ลึกสักหน่อยนะครับผม แล้วก็ต้องใช้ดินปลูกนะครับ เพื่อที่จะมีแร่ธาตุอาหารให้รากนะครับ ที่เราเอาออกจากถุงนะครับ ไปปลูกเนี่ย ให้รากเขาเดินเร็วนะครับ เพราะว่ามีแร่ธาตุที่จำเป็นในการเลี้ยงลำต้นนะครับ ของมะขามเทศสีชมพูนั่นเองครับขอบคุณมากๆนะครับที่เข้ามารับชมจ๊ะเอ๋ Channel จนจบนะครับ มะขามเทศสีชมพูนะครับ ก็เป็น ผลไม้นะครับ เศรษฐกิจ อีกชนิดหนึ่งเลยนะครับ เพราะว่าราคาของมะขามเทศสีชมพูเนี่ย กิโลละ60 บาทเลยนะครับ แล้วก็เป็นที่นิยมนะครับ เป็นที่ต้องการของตลาด ปลูกไว้นะครับ ติดบ้านนะครับ สัก2ต้นนะครับ ก็ไม่ต้องซื้อกินนะครับผม เหลือกินก็ขายได้นะครับผม แต่ว่านี่ เริ่มมาครับ เริ่มปลูก4ต้นนะครับ ขอบคุณครูแดงมากๆเลยนะครับ ที่ให้ มะขามเทศนะครับ เป็น สายพันธุ์มะขามเทศสีชมพูนะครับ มา4ต้นเลยนะครับ เริ่มมาปลูกได้ตอนนี้ก็3 สัปดาห์แล้วครับ สวยงามครับ เราไม่ต้องไปเสียดายนะครับ ตัด ช่อดอกนะครับ ที่จะออกมาของผลนะครับ ในช่วงเวลานี้นะครับ รากเขาควรที่จะดูดสารอาหารไปเลี้ยงลำต้นแล้วก็ใบนะครับ เพื่อที่จะเลี้ยงลำต้นให้เจริญเติบโตได้ดีนะครับ อย่าไปเสียดายนะครับ ตัดออกเลยนะครับ ตัดเลย <laughs> ตัดเลยตัดเลยชับชับชับนะครับ ตอนนี้ก็ได้3 สัปดาห์แล้วครับ เดี๋ยวมาดูนะครับ เมื่อได้4 สัปดาห์หรือ1 เดือนนะครับ รากเยอะขนาดไหนพร้อมที่จะได้ลงดินหรือยังนะครับ คอยติดตามรับชมกับจ๊ะเอ๋ Channel นะครับ คลิปนี้ฝากไว้เท่านี้ก่อนนะครับ รักจ๊ะเอ๋น้อยๆขอให้รักนานๆนะครับ อากาศเย็นอากาศเปลี่ยนรักษาสุขภาพด้วยนะครับทุกคน แล้วพบกันใหม่ครับ สวัสดีครับ
Kick.